ชุมทางดาวทอง
ฮัก เจ้าหลายเว้าบ่ได้คนสิฮู้ เคียมหัวใจอยู่เฮาก็ฮู้บ่คู่ควรเพิ่น มันไกลกันห่างบ่มีสีสิห่วมทางเดิน ได้ แงแนมเพิ่นก็เป็นบุญตาวาสนา ใจ ไกล เกินสิฝันเฮานั้นอยู่ต่ำน้ำดินเจ้าบ่มีทางได้ยินคันสิห้องบอกฮักขึ้นไป สิให้หมา บินขึ้นฟ้าหูอยู่ว่าเฮ็ดบ่ได้ บ่มีปีกบินขึ้นไป มีแต่ใจ ใจของมา ได้แต่แนมดาวอยู่ไกลเคียมหัวใจ เฮาไว้สาดาวนั้นควรอยู่ทั้งฟ้า อยู่ให้มา ได้แนมเมืองพอเป็น บุญใจ ไกลเกินสิฝันเฮานั้นอยู่ต่ำน้ำดินเจ้าบ่มีทางได้ยินคันสิห้องบอกฮักขึ้นไป สิให้มาบินขึ้นฟ้าหูอยู่ว่าเฮ็ดบ่ได้ บ่มีปีกบินขึ้นไป มีแต่ใจ ใจของมา ได้แต่แนมดาวอยู่ไกลเคียมหัวใจ เฮาไว้สาดาวนั้นควร อยู่ทั้งฟ้า อยู่ให้มา ได้แนมเมืองสิให้มา บินขึ้นฟ้าโอ้ โอ้ โอ้โอ้ บ่มีปีกบินบ่ได้ มีแต่ใจ ใจของมา ได้แต่แนมดาวอยู่ไกล เทียมหัวใจ เอาไว้สาดาวนั้นควรอยู่ทั้งฟ้า อยู่ให้มา ได้แนมเมืองเพราะเป็นบุญใจ อยู่ให้มา ได้แนมเมืองเพราะเป็น บุญใจ ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่คือศิลปินรับเชิญของเราในวันนี้นะคะ พี่ดุ่ยเชียงรัมย์
สวัสดีครับ สิให้มา บินขึ้นฟ้า
สวัสดีคุณผู้ชมด้วย
สวัสดีคุณผู้ชมด้วยครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่วาไรตี้ลูกทุ่งมาตรฐานทางช่อง เจ็ด เอช ดี
กดสามห้า
ในรายการชุมทางดาวทอง
ดุ่ยเชียงรัมย์
ดุ่ยเชียงรัมย์ครับ
จากลายไทยเรคคอร์ด
ใช่ครับ
บทเพลงบุญของหมา
บุญของหมาครับผม
ทำไมต้องบุญของหมา
อ่ามันเปรียบเทียบระหว่างหมากับนางฟ้า
คือเราเป็นหมาล่ะ
ใช่ครับเปรียบเทียบตัวเองเป็นหมา
ไม่อย่าอย่าพูดว่าเราสิป๋าคนเดียวไม่เกี่ยวกับผมสิ
อย่าเหมาอย่าเหมา
ตามเนื้อเพลงตาม
เนื้อเพลงเขา
เนื้อเพลงก็บอกว่าผมเป็นหมาพี่บอกพวกเราเป็นหมาผมก็เป็นด้วยอ่ะนี่ไม่ใช่
แล้วพี่บ่าวไม่เป็น
ไม่ได้เป็นผม
พี่บ่าวเป็นอะไรครับ
ลูกหมา
หนักกว่าไม้
แต่รู้ไหมว่ามันฟังแล้วมันกินใจมากเพลงนี้ฮะ
ครับ
ถึงเทียบกับตัวเองแหมต้อยต่ำเหลือเกิน แต่เราไม่รู้หรอกว่าเออผู้หญิงคนนั้นน่ะเอ่อเขาจะมีอะไรกับเราบ้าง
ใช่ครับ
หมามองเครื่องบินโบราณว่า
ใช่ครับประมาณนั้น
นี่มันเหมือนอย่างเงี้ยอ่ะ งานให้มองดิมองนิ่งๆเป็นไปได้ไหม
มันเป็นไปได้ไหม อ่ามันเป็นไปได้ไหม
คิดดิเขานางฟ้าเปล่าวะ เออคิดว่าเป็นไปได้ไหม
ป๋า
ไอ้ตาทีม
อะไรคะ
นี่คือการเรียนรู้อีบ้า
เรียนรู้ว่าเรียนรู้อะไรรู้อะไร
เรียนรู้เรื่องอะไร
หมายความว่าอะไรมันผ่านไปก็ผ่านไปแล้วก็เรียนรู้ใหม่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
มันนี่ก็คือคือของใหม่ที่มันต้องเรียนใหม่แล้วเนี่ย
ชีวิตอย่าหยุดเรียนรู้นะครับ
ใช่ไง
ต้องเรียนรู้ไปเรื่อยๆ
เออดีมากดีมาก
หมาก็ไปเขี่ยเขาอีก
คุยเรื่องน้องดุย
ผมยังไม่ได้ล้างเลยนะ
เอาสวยแล้ว
เพลงบุญของหมานี่มีที่มายังไงครับ
ก็คือบุญของหมานี่ผมเขียนไว้
เขาเขียนเองเลย
ใช่ครับเขียนเองเป็นเพลงที่เมื่อก่อนผมทำงานเกี่ยวกับเบื้องหลัง
อืม
ก่อนที่จะ
รักษาขี้กากใช่ไหมฮะนี่นี่นี่
ไม่ใช่ครับ
เบื้องหลัง
หมายถึงอยู่เบื้องหลังเป็น
ใช่ครับ
อะไรอย่างนี้นะครับ
ใช่ครับเป็นเรียบเรียงเพลงโปรดิวเซอร์อะไร
โปรดิวเซอร์
ก็เลยก็เลยคิดที่จะอยากมีเพลงเป็นของตัวเองก็เลยเขียนขึ้นมา
จบมาทางนี้หรือเปล่าหรือว่าเป็นด้วยตัวเอง
ใช่ครับจบดนตรีครับ
จบดนตรี
เรียนดนตรี
เขียนให้ริบรีสักเพลงได้ไหมริบรีเรคคอร์ด
เดี๋ยวเขาพิจารณาก่อนได้ไหม
เฮ้ย
ตอนนี้เขา
เขาก็เลือกเขา
ตอนนี้เขามีศิลปินเขามีห้องอัดเขามีดนตรีเขามีเนื้อเพลง
เขาพร้อม
แต่เขาไม่มีตังค์เขาจะทำไง
อันนี้แหละครับปัญหาหลักเลย
ปัญหาของพี่เลย
เอาเล่าเขาฟังเขาก่อนดีกว่า
ครับผมก็เลยเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพลงนี้ จะว่าไปก็เป็นส่วนหนึ่งของชีวิตจริงด้วย
สงสัยต้องมีไปแอบรักใครอะไรเงี้ยป่ะ
ประมาณนั้น <laughs> ตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมก็คือแอบชอบสาวคนหนึ่งอ่าอยู่ม หก พอจบม หก กันไปปุ๊บวันหนึ่งมาเจอกันก็เลยอยากเขียนเพลงนี้ให้เขาได้ฟัง
ความรู้สึกในตอนนั้น
ใช่ครับ
จากวันนั้นถึงวันนี้กี่ปีละ
ก็ประมาณหกปีครับ
โอ้นาน
หกปี
ก็ป่านนี้ก็มีผัวไปแล้วมั้ง
ก็ฝากความรู้สึกดีๆถึงผู้หญิงคนนั้นแล้วตอนนี้บอกว่าคุณดุยนี่มีกระแสโด่งดังมากที่ประเทศสปปลาว
ใช่ครับก็คือมันจะมีอีกเพลงหนึ่งที่ไม่ใช่บุญของหมาผมเคยทำมาก่อนนะชื่อเพลงว่านางฟ้ากับคนกอซอนะครับเพลงนี้ก็พอดีมีเพื่อนอยู่ที่ประเทศลาวเป็นเป็นเพื่อนซีกันก็เขาได้เอาหยิบเพลงนี้ขึ้นไป cover แล้วมันบังเอิญมันมีกระแสขึ้นมา
ดังยังไงดังยังไงที่นั่น
มันจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่มีงานคอนเสิร์ตต่อยาวเลยนะครับต่อยาว
ที่สปปลาว
ใช่ครับผม
วันนี้ขอบคุณดุยเชียงรัมย์จากค่าย
ลายไทยเรคคอร์ด
ครับผม
ขอบคุณครับ
ผลงานนิดนึงครับผม
นะครับสามารถติดตามผลงานได้นะครับทางช่อง YouTube ลายไทยเรคคอร์ดแล้วก็ Facebook นะครับแฟนเพจลายไทย Official นะครับผม แล้วก็เร็วๆนี้จะมีซิงเกิลใหม่เป็นโปรเจกต์พิเศษที่ลายไทยนะครับทำขึ้นมาชื่อโปรเจกต์ว่าลายไทยหมอลำศิลป์เป็นซิงเกิลใหม่ที่นำศิลปินทุกๆท่านนะครับมามาร้องเป็นหมอลำเช่นพี่ต้าตจวพี่กุ้งสุภาพรพี่เออนุชานะครับแล้วก็มีศิลปินนำก็คือคุณแม่บานเย็นลากแก่น
โอ้โห
แล้วก็พี่แคนดี้ลากแก่น
มีค่ายอื่นมาด้วย
ใช่ครับก็คือเป็นโปรเจกต์พิเศษนะครับเร็วๆนี้นะครับ
ก็ติดตามกันนะครับลายไทยเรคคอร์ดครับผมเข้าสู่การประกวดกันต่อทัพทีมเมีย
นะครับ